คาถาบูชาพระกาฬ นมัสการพระพุทธเจ้า นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง โอม ทักขิณทิศ ยะมะเทวตา สหคะณะปะริวารา อาคุจฉันตุ ปะริภุญชันตุ สวาสหายะ โอม สัพพะอุปาทวะ สัพพะทุกข์ สัพพะโสก สัพพะโรค วินาสายะ สัพพะศัตรู ปะมุจจะติ โอม ยมะเทวตา สะตะรักขันตุ สวาหะ สวาหา สวาสหายะ